สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกุ้งเนื้อแน่นกันนะครับ โดยเราสามารถใช้วัตถุเจือปนอาหารนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นและเนื้อของกุ้งได้นะครับ โดยส่วนผสมก็จะมีกุ้งสดนะครับ น้ำ สารประกอบฟอสเฟตนะครับ และเกลือ สูตรและตัวอย่างขอได้ที่ www.useeudo.com นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เทน้ำลงไปในเครื่องปั่นนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องไว้นะครับ แล้วเราก็จะใส่สารประกอบฟอสเฟตลงไปนะครับ ปั่นให้ละลายจนหมดนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่สารประกอบฟอสเฟตละลายหมดแล้วนะครับ เราก็จะเติมเกลือลงไปนะครับ รอจนเกลือละลายหมดนะครับ แล้วเราก็ นำกุ้งนะครับ เทใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำน้ำที่เราปั่นไว้นะครับ เทผสมลงไปในกุ้งเลยนะครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันทั่วๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณนาที 2 นาทีนะครับ เราก็จะเห็นว่าสีกุ้งเริ่มเปลี่ยน หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอากุ้งครับไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมง ระหว่างนั้นเราก็เขย่าเป็นระยะระยะนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสีและขนาดของกุ้งก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็เทน้ำออกนะครับ เทน้ำออกแล้วก็สลัดจนแห้งนะครับ แล้วก็เราก็รอให้กุ้งแห้งนะครับ หรือว่าจะเอาอะไรมาซับก็ได้นะครับ จะได้แห้งได้เร็วขึ้นนะครับ โดยที่เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ไม่ต้องใช้แช่ช่องแข็งนะครับ โดยที่เราจะเห็นนะขนาดของกุ้ง2อย่างนะครับค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมากนะครับ แล้วเราจะลองนำไปทำให้สุกดูนะครับ ว่าจะแตกต่างกันไหมนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าขนาดค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ